คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ สิบ กขปสิบ จัดการประชุมเข้มติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการประเด็นการพัฒนาเด็กประถมวัย การใช้ยาอย่างสมเหตุผล และการจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพ RDU และการบริหารจัดการน้ำพื้นที่โขงชีมูล สู่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ โดยมีนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระประธานกขปสิบ เป็นประธานพร้อมทั้งนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสิบ ร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็น เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ ถนนแจ้งสนิท อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกล่าวถึงการใช้ยาสมเหตุผลของกขปสิบว่าทำงานร่วมกับอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อผลักดันให้เป็นนโยบายสาธารณะ โดยเน้นพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ โดยเฉพาะในระดับ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลการใช้ยา พร้อมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต ที่มีการถ่ายโอนไปอยู่ในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจขณะนี้บางพื้นที่มีการตั้งสารวัตรยา เพื่อคอยสอดส่องดูแลไม่ให้เกิดอันตรายจากการใช้ยา และการใช้ยาเกินความจำเป็น ใช้ยาสิ้นเปลือง นอกจากนั้นการสื่อสารการโฆษณาก็ยังต้องเฝ้าระวัง สำหรับปัญหาเรื่องน้ำได้เร่งทำนโยบายระดับชาติ ซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปถึงสิ้นปีนี้เพื่อเสนอต่อสมัชชาชาติ และคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพ โดยจะจัดเวทีระดมความคิดเห็น ห้าถึงหก จุดทั่วประเทศ และจะได้นำข้อสรุปเชิงนโยบายสาธารณะไปสู่การบริหารจัดการน้ำที่เอกภาพ ส่วนเรื่องของเด็กเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการจับมือกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงมหาดไทย ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการขับเคลื่อนพัฒนาประถมวัยเขตพื้นที่การศึกษา ในการดูแลเด็กประถมวัย เน้นเรื่อง ไอ คิว คุณภาพของเด็กในการประชุมคณะกรรมการกขปสิบ ได้นำเสนอผลงานความคืบหน้า และปัญหาอุปสรรคสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางที่จะขับเคลื่อนต่อที่ประชุม ซึ่งประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ สิบ ได้เน้นย้ำการทำงานเชิงรุก แนวตั้งตามแนวทางความร่วมมือระหว่างภาครัฐ อปท ภาคีเครือข่าย และสสส เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายต่อไป
ก็ประเด็นที่เรา พิจารณากันในเรื่องของโครงการกิจกรรมในปีนี้ของคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่สิบนะฮะมีเรื่องมีสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือการใช้ยาสมเหตุสมผลนะครับซึ่งการใช้ยาสมเหตุสมผลเนี่ยมันเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับทาง อาจารย์ที่คณะเภสัชที่จุฬาก็คือท่านอาจารย์นิยดา ที่รับเงินกองทุนจากสสมาทำในพื้นที่มาประมาณร่วมสิบปีนะฮะเราก็ผลักดันต่อในเรื่องของการทำเป็นนโยบายสาธารณะในเรื่องของการใช้ยาที่สมเหตุสมผล จังหวัดที่เราเน้นส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดที่อุบลราชธานี แล้วก็ที่ศรีสะเกษและก็ที่อำนาจเจริญนะครับในการที่จะทำให้เกิดมีการขยายแผนการจัดการเรื่องการใช้ยาสมเหตุสมผล ในระดับชุมชนท้องถิ่น นะครับภัยวิบัติจากน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย มันต้องมองในเชิงนโยบาย ถ้ามองไม่มองในเชิงนี้อย่าไปมองเชิงประเด็น แต่ก่อนอาจจะมองว่าเออน้ำท่วมเพราะเนี่ยเพราะไอ้เขื่อนไม่ยอมเปิด หรือไม่ระบายน้ำไปมันก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยยี่สิบสามสิบก็เถียงอยู่ตรงนี้ ยอมรับว่าความจริงมีส่วนหนึ่งแต่ถ้าเรามองเรื่องนโยบายตอนนี้เนี่ยการจัดการน้ำสทนชโอนส่วนนี้ลงมาสู่พื้นที่แล้วให้ผู้ว่าให้คณะกรรมการลุ่มน้ำตรงนี้มันต้องเกิดรูปธรรมในการจัดการระดับพื้นที่มันถึงไม่เกิดประเด็น ในแง่ว่าเวลาปิดน้ำเปิดน้ำเนี่ยมันต้องวุ่นวายกันอีกเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนคัดค้านถ้าเรามองเรื่องนโยบายการจัดการน้ำแล้วตรงนี้จะนำสู่ระดับพื้นที่ให้พื้นที่ที่เป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำให้พื้นที่ที่เป็นผู้ว่าให้พื้นที่ที่เป็นกรมชลประทานที่ดูแลพื้นได้มีการพูดคุยกันและทำให้เกิดแนวปฏิบัติในการปฏิบัติงานมันจะได้เกิดการ หาฉันทามติร่วมกันในการจัดการน้ำที่ไม่ให้เกิดน้ำท่วมและน้ำแล้งขึ้นนะครับ ล่าสุดประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเราก็ได้มีการ ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขและก็ทางมหาดไทยและก็ทาง ศึกษาธิการนะครับในห้าจังหวัดแล้วก็ทางพัฒนาสังคมคือพมจ.นะในการที่ทำอยู่เรื่องการดูแลเด็กปฐมวัยทั้งในเรื่องของตัวที่เป็นคอนเทนต์ก็คือเรื่อง ไอ คิว และ อี คิว นะครับในเรื่องของการทำให้เกิดมีคุณภาพที่น่าเชื่อถือในการพัฒนา